รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี vivo เซลฟี่คมชัดทุก moment The Icon Group ร่วมกับ บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ว้าว อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมอ๊อฟศุภณัฐนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยกโขยง ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่เสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับคุณผู้ชม และวันนี้ผมจะพาคุณไปเที่ยว ไปช็อป ไปชิม หรือจะไปเดินเล่นที่ไหน ตามกันมาดูเลยครับ ต้องถามข้างหลังว่าพร้อมเดินตลาดกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พี่น้องหนองโพขอเสียงหน่อย
เฮ้ย
เออ
โอเคค่ะแค่นี้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยังคุยกันไม่จบเลย
เออรวดเร็วทันใจค่ะ
โอ้โห แต่รู้สึกว่าลูกค้าที่มาทานถึงร้านอีสานไทยคิทเช่นเนี่ยเราจะจัดให้เขาเยอะและเต็มจานกว่านี้
ค่ะเต็มจานวันนี้ค่ะ
นะฮะ เต็มเต็ม
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group
ตอนนี้นะครับทางรายการเราก็อยู่ที่เสียมเรียบประเทศกัมพูชานะฮะและแน่นอนที่นี่คือร้านอาหารอีสานไทยคิทเช่นนะครับแล้วก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีครับผมคุณพี่วิชัย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ
คุณพี่ คุณพี่วิชัยเป็นเจ้าของร้านอาหารที่นี่ใช่ไหมครับผมโอ้โหขอทราบหน่อยฮะ
ครับครับผมครับครับ ครับ
ว่าที่นี่เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
เออคือร้านอาหารอีสานไทยคิทเช่นเนี่ยนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมเมโลดี้บูติกโฮเทลนะครับ
อืมนอกจากมีเอ่อขายอาหารเปิดร้านอาหารแล้วมีโรงแรมอยู่ที่นี่ด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ ครับยังยังมีโรงแรมครับเป็นโรงแรมคือร้านอาหารนี่คือส่วนหนึ่งของโรงแรมเมโลดี้บูติกโฮเทลนะครับ
ครับครับ
แล้วเราก็เอ่อขายอาหารจำพวกเอ่ออาหารอีสานไทยคิทเช่นเป็นอาหารอีสานไทยล้วนๆนะฮะ
ครับผม
แต่ก็ยังมีเมนูอีกอีกอีกประเภทหนึ่งที่เอ่อ international เมนูเหมือนกัน
อื
ครับผมฮะฮะ
ม ถามหน่อยครับว่าเมนู international เนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
เอ่อพวก international เนี่ยก็มีอาหารยุโรปนะครับอาหารยุโรปก็เอ่อฮะแล้วก็อาหารพวกเป็นจำพวกสเต็กนะ
อ๋อ ครับ
พวกแซลมอนพวกเอ่อเอ่อ
อ๋อมีหมดเลย
อาหารมีครับมีครับผม
โอ้
แต่ในส่วนหนึ่งที่เอ่อคนนิยมก็คืออาหารอีสานไทยคิทเช่นซึ่งรสชาติเอ่อจัดจ้านนะฮะรสชาติจัดจ้าน
อีสาน ครับผม นอกจากที่จะเปิดร้านอาหารอีสานแล้วเนี่ยครับคุณพี่วิชัยมีธุรกิจอื่นๆอีกใช่ไหมฮะ
เอ่อธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่เอ่อผมกำลังทำกับเพื่อนๆก็คือเป็นบริษัททัวร์นะฮะครับ
แล้วเราถามหน่อยครับว่าเอ่อบริษัททัวร์นี้นะครับจะเป็นแบบ
ฮะ
private ทัวร์ใช่ไหมครับแบบไปรับถึงที่แล้วก็พาเที่ยวเลย
เออ ครับครับไปรับที่เอ่อที่ด่านนะฮะไปรับที่ด่านชายแดนหรือว่าไปรับที่สนามบินอะไรทำนองทำนองนี้นะฮะ
ครับที่ด่าน อื ม ครับครับ
ไปไปรับมาคือว่าเอ่อแต่ละทัวร์สามารถที่จะไปพักโรงแรมห้าดาวสี่ดาวสามดาวอะไรตรงนั้นก็แล้วแต่ลูกค้า
อืม แล้วแต่ลูกค้า
เราก็มีราคาให้ลูกค้าเลือก
ครับแต่ว่าทางนี้เนี่ยก็มีมีโรงแรมอำนวยความสะดวกให้เหมือนกัน
ครับ ผมมีโรงแรมในความสะดวกด้วย
โรงแรมที่นี่มีกี่ห้องครับ
เอ่อทั้งหมดเราเป็น super deluxe นะฮะทั้งหมดมีสี่สิบห้องครับแต่ละห้องนี่ก็ decoration เหมือนกัน
ไม่ deluxe ธรรมดาด้วยนะซูเปอร์เลยนะ
ครับเป็นเป็น super deluxe ครับแต่ว่าราคาเนี่ยราคา
โอ้โห
super deluxe นี่จริงๆแล้วมันห้าดาวแต่ราคาเราคิดแค่สี่ดาว
ครับ ราคาสี่ดาวโหถือว่าคุ้มมากๆนะฮะนี่ผมเองยังไม่ได้ขึ้นไปเยี่ยมชมห้องเลยนะครับผม
ครับครับ ครับผมครับ อ่าขอเชิญนะครับขอเชิญ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหิวครับโอ้
<laughs> ก็เชิญฮะอาหารอาหารที่
อันนี้เนี่ยเป็นเมนูขึ้นชื่อ
อ่ะเป็นเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเป็นประจำ
สั่งประจำอย่าง
นะคือเขาจะไม่ไม่ทานอาหารรสจัดมาก
ครับผม
นะครับอาหารประเภทนี้ก็รสธรรมดาเขาก็ทานได้สบายได้ครับ
อย่างอย่างเมนูนี้นี่ชื่อว่าอะไรครับ
เอ่อเมนูนี้ก็คือเมนูธรรมดาเป็นลาบธรรมดานะฮะลาบเอ่อลาบหมูนะเรามีลาบหมูลาบเนื้อนะฮะเอ่อหรือจะแล้วแต่สั่งที่ที่ที่เป็นเอ่อจะเป็นลาบอะไรก็ได้นะไก่เนื้อหมูนะครับ
ครับ ลาบหมู ครับ สั่งได้
สั่งได้นะสั่งได้สั่งได้
อื้อหือ สั่งได้สามารถสั่งได้นอกจากหมูเนี่ยอะไรก็ได้ไก่บ้าง
ครับไก่ก็ได้เนื้อก็ได้ครับเป็นลาบอ่าเป็นลาบสไตล์ของอีสานเลย
เนื้อ เหรอฮะ ทำลาบได้หมด แล้วแต่คนชอบ
ครับครับครับ
ไหนผมลองชิมหน่อยนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับครับครับ
อันนี้เป็นเป็นเอ่อหมู
ครับเป็นลาบหมูฮะลาบหมูลาบหมูครับ
ลาบหมูนะครับ อืม
คือบ้านเราก็เยอะแยะฮะแต่ว่ารสชาติก็ที่นี่
ครับผม อืม
เขาไม่ค่อยได้ได้สัมผัสกันเท่าไหร่
ครับกลิ่นข้าวคั่วนี่ใช่เลย
ครับผมครับครับอีสานแท้
นะ อือหืออันนี้เชฟจะทำแบบไม่เผ็ดมาก
ๆครับครับครับ
เนี่ยอย่างอย่างผมอะเป็นคนที่กลัวเผ็ดนะครับทานที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทานต่อจังเลย
อ่าฮะ ครับครับ
อร่อย
ครับครับ
อร่อยถึงเครื่องถึงความเป็นลาบจริงๆฮะ
อ่า ครับผมครับผมครับ
อืม ครับผม
ครับ
อ่าทีนี้มาชิมเมนูที่สองนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกความแซ่บนะฮะ
ครับ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมู
ครับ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 
นี่อ่ะโชว์กล้องหน่อยนะครับ
อ่า
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ที่ผมชอบมาก
ครับผมครับผม
ผมคนภาคกลางเนี่ยฮะแต่ผมชอบเมนูแบบนี้ที่สุด
อ่า ต้มแซ่บต้มแซ่บนะนะฮะต้มแซ่บฮะรสเรียกว่า
ใช่ต้มแซ่บนะฮะ อ่ะชิมหน่อย
เอ่อเปรี้ยวเผ็ดกลมกล่อม
โอ้โห จะมีความเปรี้ยว
ครับ
แล้วก็เค็มนิดๆโอ้
ครับ คือนี่ถ้าไม่ใช่คนอีสานทำจริงๆนะฮะต้มแซ่บเนี่ย เออบางทีเขาไม่รู้ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคือแซ่บเนี่ยไม่ใช่แซ่บอย่างเดียวนะแซ่บมันต้องมีรสชาติของมันอยู่ในตัวของมันด้วย
ครับ ครับ ใช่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 
นะ
ที่ที่ยังไม่ได้พูดเมื่อกี้คือพอพอเราชิมไปประมาณสักครึ่งวินาทีอะกลิ่นหอมมันจะอยู่กับเราไปนะฮะ
ครับ ครับครับ
นะฮะอยู่ทั่วจมูกเรา มันมีความหอมด้วย
ครับครับครับ
อืม หมูนุ่มอร่อย
ครับผม
ครับ
ครับ
แล้วเมนูนี้นะครับคุณพิชัย
เอ่อเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูเอ่อเอ่อเขาเรียกเอ่อ fried eggplant with เอ่อเอ่อ minced pork นะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษ fried eggplant with minced pork แต่ว่าของเราเอ่อใน
ชื่อบ้านเรา
ภาษาไทยชื่อบ้านเราก็คือว่าผัดมะเขือยาวกับหมูสับ
อืม ผัดมะเขือยาวหมูสับ
นะฮะ อ่ามะเขือมะเขือยาวหมูสับใส่ใบโหระพา ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ที่ลูกค้าชอบสั่งเหมือนกัน
ชอบสั่ง
ครับ คือมันมันแปลกไปจากอาหารเขมร
นะฮะ อืมอ่าชิมมะเขือมันหน่อย อือหือ มันอร่อยอย่างนี้ยครับ
ครับครับ
อืม
อันนี้ก็ผัดมะเขือยาวหมูสับใส่กลิ่นหอมของใบโหระพา
ฮะ
นะฮะมันมันก็เป็นอาหารเหมือนกับอาหาร ปู่ย่าตายายเราทำบ่อยๆนะครับเราก็นำรสชาติอันนั้นมามาประดิษฐ์ประดอยขายที่
ผมสามารถทานโดยไม่มีข้าวได้จนหมดจานเลยนะฮะเนี่ย
ครับผมครับผม
คือหมูสับก็อร่อยอยู่แล้วอะฮะมีความแบบเออเค็มๆหวานๆหน่อยๆโดยเฉพาะมะเขือ
ฮะ ครับ
มะเขือมาหวานแบบหวานแบบเด็กเด็กก็ชอบอะแล้วผู้ใหญ่ทานก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทานง่ายนะ
ครับ ครับผมครับผม
ผู้หลักผู้ใหญ่มาทานนี่จะรู้สึกว่าทานง่ายมากเลย
ครับนี่ครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่
นี่ครับ อ่า
สนใจนะครับอยากจะมาทานที่นี่เอ่อขอทราบก่อนเลยว่าอยู่ตำแหน่งไหนครับขอพิกัดหน่อย
ครับ ท่านที่จะสนใจจริงๆก็เรามีเว็บไซต์อยู่นะฮะ
ครับผม
เว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 นะฮะ our website melody boutique hotel dot com ทุกอย่างในเว็บไซต์ของเราก็จะมีแจกแจงหมดเลยตั้งแต่ห้องพักเรามีกี่ห้องมีห้องอะไรบ้างอาหารเรามีอะไรบ้างทุกอย่างนะฮะคุณก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้แล้วก็ มีเบอร์โทรศัพท์ทุกอย่างพร้อมถ้าจะสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม
ครับ อืมโอเคงั้นก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วิชัยมากๆเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทางบ้านทุกคนครับ
คุณทั้งบ้านด้วยนะครับผมคุณผู้ชมขอบคุณมากๆครับผมใครที่สนใจมานะครับเรียนเชิญมาที่นี่มาเที่ยวกันครับผม
ขอเชิญเลยครับ ครับ ครับ ครับครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณสวัสดีครับ
เราก็คุ้นเคยกับชื่อนี้ดีนะ แต่ว่ายังไม่เคยมาทานอาหารของกัมพูชาเลย ใช่ไหมครับท่านประธาน
ใช่ครับฮะ
ปกติแล้วชอบไหมครับ
เอ่อธรรมดาชอบครับเพราะมะเขือยาวมันจะเป็นเอ่อเอ่อผักชนิดของประเทศไทยฮะก็เอ่อกินแต่รสไทยๆวันนี้เราต้องมาชิมของรสกัมพูชาบ้าง
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
ครับ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับ
vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขย
ตลาด อร่อย โย
งแน่นอนครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เสียมเรียบกัมพูชานะครับ แล้วก็อยู่กับเชฟอัมพร
ค่ะ
นะครับแห่งอีสานไทยคิทเช่น
ค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับท่านประธานหนองโพและคณะครับขอเสียงวัยรุ่นหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับ ครับ เฮ้
โอ้วัยรุ่นไทยมาเที่ยวกัมพูชาแบบนี้ วันนี้พร้อมไหมครับที่จะไปชิมเมนูนี้ครับ
ครับ พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
ปกติแล้วเคยคุ้นเคยอยู่กับเมนูนี้ไหมครับท่าน
อ่ายังไม่คุ้นเคยครับ
วันนี้เมนูที่เราจะมาทำกันชื่อเมนูอะไรครับเชฟ
มะเขือยาวผัดหมูสับค่ะ
มะเขือยาวผัดหมูสับนะครับอื
ค่ะค่ะ
เราก็คุ้นเคยกับชื่อนี้ดีนะ แต่ว่ายังไม่เคยมาทานอาหารของกัมพูชาเลย ใช่ไหมครับท่านประธาน
ใช่ครับฮะ
ปกติแล้วชอบไหมครับ
เอ่อธรรมดาชอบครับเพราะมะเขือยาวมันจะเป็นเอ่อเอ่อผักชนิดของประเทศไทยฮะก็เอ่อกินแต่รสไทยๆวันนี้เราต้องมาชิมของรสกัมพูชาบ้าง
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องแล้วก็เป็นอาหารที่ทานง่ายนะครับทานได้ทุกวัยด้วยนะครับ
ครับ ทานง่ายครับ ครับ
แต่ปกติแล้วเนี่ยเด็กไทยจะอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะบางทีอาจจะเผ็ดหรืออาจจะมีรสชาติที่แบบแซ่บๆไทยๆ
ค่ะ
แต่ที่นี่เป็นยังไงครับเชฟ
รสชาติปานกลางค่ะไม่เผ็ดนะคะ
ก็แบบ ปานกลางไม่เผ็ด
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องไปท้าพิสูจน์กันนะครับ
ครับ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องไปเดินตลาดหาวัตถุดิบกันเลย ตลาดที่นี่ชื่ออะไรครับ
ซาจ๊ะค่ะ
ตลาดซาจะนะครับผมโอ้โหแล้วน่าจะเป็นตลาดที่มีทุกอย่างครบครันนะครับ เพราะเป็นตลาดขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชมนะถ้างั้นพี่น้องหนองโพของผมพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หรือยังครับ
พร้อมแล
ค้รับพร้อมแล้วโอ้โหมีถุงมาด้วยนะครับ
ว ฮะ
เดี๋ยวซื้อใส่เต็มกระเป๋าเลย
อ่า
เอ้าถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วพวกเราหนองโพลุยตลาด
เฮ้
เย
ย
้
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบ
ค่ะนี่ค่ะมะเขือยาวค่ะ
เจอแล้ว มะเขือยาวนะฮะ
มะเขือยาวมะเขือยาว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Khmer โอ้ได
แล้วก็
้ เจอแล้วค่ะมะเขือยาวนะคะมะเขือยาวที่พนมเอ่อที่
อ้าวอ่ะ เลย
Khmer ค่ะ
เชิญคณะหนองโพมามารับชมด้วยฮะนี่มะเขือยาว
ครับ
โอ้กิโลปันมัน
อ๋อ
กิโลเท่าไหร่
กิโลปันมัน
กิโลละสี่สิบค่ะ
อ่า เอามาเอาสักเอ่อหนึ่งกิโลค่ะ
ตั้งให้ก่อนผักโล
ค่ะ
จ้า จ้ามะเขือยาวที่นี่แต่ไม่ยาวเนาะเป็นมะเขือสั้น
ค่ะ
ไม่เหมือนไทย
นะมะเขือไทยนี่ยาว
ครับ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
กิโลไหมกิโลไหม
กิโล
มวยกิโลนะโอน
สี่สิบบาท
เอา อ๋อ ไม่ไม่ไม่ ก็ถอดถอดโอเคใส่ถุงค่ะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ จ่ายตังค์
เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์ให้เขาเลย
เออ
ค่ะค่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอเคค่ะแค่นี้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยังคุยกันไม่จบเลย
เออรวดเร็วทันใจค่ะ
โอ้โห แต่รู้สึกว่าลูกค้าที่มาทานถึงร้านอีสานไทยคิทเช่นเนี่ยเราจะจัดให้เขาเยอะและเต็มจานกว่านี้
ค่ะเต็มใจวันนี้ค่ะ
นะฮะ เต็มเต็ม
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงชิมขโมงโจงเฉงโอ้โหมันอยู่คนเดียวเลย <laughs> อีกทีได้ไหมครับชิมขโมงโจงเฉงเออแล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่อีสานไทยคิทเช่นนะครับผมแห่งโรงแรมเมโลดี้บูติกโฮเทลและตอนนี้ก็อยู่กับเชฟอัมพรอีกแล้วครับปรบมือ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเราจะรังสรรค์ประกอบอาหารอะไรกันชื่อเมนูอะไรครับ
เอ่อมะเขือยาวผัดหมูสับค่ะเมนูง่ายๆค่ะ
มะเขือยาว
ทำทานที่บ้านได้เลยนะคะ
ผัดหมูสับนะฮะ
เออ
ใครที่ตื่นมาตีสี่สี่สิบรอชมกันให้ดีนะครับผมอย่าคลาดสายตาเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาดูเรื่องอาหารกันนะครับขอย้ายฝั่งอีกแล้วนะครับผมโอ้ขอกราบสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพี่เอกชนศรีสวัสดิ์นะครับท่านรองประธานสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดวันนี้เนี่ยมีสิ่งดีๆอะไรมามอบให้กับชาวพี่น้องเสียมเรียบบ้างครับเชิญครับ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแนะนำนะครับเมนู เอ่อนมสดหนองโพนะครับนมโพแท้ๆซึ่งสหกรณ์โคนมหนองโพของเรานะครับได้จัดจำหน่ายทั่วประเทศและรวมไปถึงที่กัมพูชาด้วยนะครับก็ขอฝาก
ครับ
ประชาชนกัมพูชานะครับไว้ด้วยนะครับเกี่ยวกับนมของสหกรณ์นะครับ
ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีผู้ใหญ่ทานก็จะแข็งแรงแบบพี่เอกชนแบบนี้เออคุณมันนักมวยมากเลยนะฮะ
ครับผม แข็งแรง
<laughs> ย้ายกลับมาที่ครัวครับผมพี่อมพรครับเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ
มะเขือยาวผัดหมูสับนะคะ
อืมวัตถุดิบวัตถุดิบ
อ่า ค่ะ มีมะเขือยาวนะคะ
จ้า
แล้วก็มีเต้าเจี้ยวแล้วก็มีหมูสับ
อืม
มีพริกชี้ฟ้าแดง มีใบโหระพาง่ายๆค่ะทำทานง่ายๆค่ะ
ครับผมแล้วก็ แล้วก็อันนี้
กระเทียมค่ะ
กระเทียมนะครับอ่าคุณผู้ชมทางบ้านใครตื่นตีสี่สี่สิบจับจ้องกันให้ดีอย่าได้คลาดสายตารับรองว่าง่ายมากๆสามารถประกอบเองได้ที่บ้านเลยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเริ่มได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
น้ำมันหน่อยหนึ่งอีกแล้วนะ
แน่หน่อยนึงอีกแล้ว
พี่อมพรมาทีไรก็จะเผยสูตรลับนะครับว่าน้ำมันหน่อยหนึ่งเสมอ
หน่อยนึงค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
ครับ
มันเลี่ยน
เป็นคลุกคลิกนะครับเป็นเล่นไม่จะได้ไม่เลี่ยน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติพี่เอกชนชอบทำอาหารไหมครับเนี่ย
เอ่ออยู่บ้านก็ทำกินประจำครับ
ทำกินประจำอยู่แล้ว
ครับเพราะไม่ค่อยนิยมทานข้างนอกครับ
ค่ะ
เป็นพ่อครัวเอง
และใส่กระเทียมนะคะ
อ่า ใส่กระเทียมเข้าไปแบบไม่ต้องเยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
อืม นิดหน่อย นิดหน่อย
นิดหน่อยภาษาภาษากัมพูชาว่าไงครับ
ดะติ๊กติ๊ก
ดะติ๊กติ๊ก
อืม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ ดะติ๊กติ๊ก
ดะติ๊กติ๊ก
เดี๋ยวสักพักกระเทียมจะเริ่มชาๆแล้วนะฮะ
อ่าแล้วก็จะใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ
โอเคหมูสับนี่คือใส่หมด
ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ
ครับ เมนูนี้เนี่ยพี่น้องชาวเสียมเรียบเขารู้จักกันดีไหมฮะ
ค่ะ รู้จักค่ะ รู้จักทุกคน
อุ้ยแต่ละเมนูที่เรามาถ่ายทำนี่ขึ้นชื่อหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ทุกคนชอบทำทานเองได้ค่ะ
ก็ ครับ
แล้วก็ใส่น้ำซุปหน่อยนะคะ
ครับครับ
ให้หมูมันสุกเร็วหน่อย
กลิ่นกลิ่นเริ่มเริ่มออกแล้วครับ
น้องกินเริ่มมาแล้วครับผม
อ่ากลิ่นเริ่มมาแล้ว
พี่น้องกัมพูชาเนี่ยเขาชอบเมนูอะไรกันบ้างเหรอครับ
ค่ะ เมนูนี้เขาก็นิยมทานกันค่ะ ค่ะ มีแทบทุกบ้านที่ทานกันค่ะ
ครับ
แล้วก็
เนี่ยมีคอมเมนต์มาใต้ด้านล่างนี่นะครับอ่านอยู่อ่านอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆนะครับว่าเขาชอบทานเมนูนี้กันมากเลยเพราะว่าตัวมะเขือเนี่ยอร่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อร่อยจริงๆนี่เราต้องลอง
ค่ะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวนะคะ
เต้าเจี้ยว
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยอีกแล้ว
ค่ะ
ติ๊กติ๊ก
แหมหอมฟุ้งเลยครับ
หอมมากหอมมาก
เริ่มหอมฟุ้งแล้วครับ
แล้วก็จะใส่มะเขือยาวลงไปนะคะ
ใส่มะเขือด้วย
ครับเนี่ยครับผม
อ่า
ไฮไลท์ไฮไลท์ก็คือมะเขือยาว ทำไปทำมามันกลายเป็นเผาแบบ
เผานั่นคือเผา
เผาดำไปเลยครับผม
ค่ะ
แต่ที่นี่ครับมะเขือนี่ก็ยังดูสด ยังดูแบบ ยังดูเหมือนเดิมกับตอนที่เราตระเตรียมเอาไว้
ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้เราเอ่อก่อนจะทำเราก็เอาปอกเปลือกออกหน่อย
ครับ
อย่าเอาอย่าเอาเปลือกออกหมดใช่ไหมคะแล้วก็ตัด
อืม
สี่เหลี่ยมนะคะ
ครับ
แล้วเราก็นำไปทอด
เป็นสี่เหลี่ยม
อ่านำไปทอดไม่ต้อง
อ่า
ลวกถ้าลวกก็น้ำมันอมน้ำค่ะเราไปทอด
อ๋อลวกลวกไม่ดี
อ่าลวกไปดีแล้วเราจะใส่โหระพาเลยค่ะ
ทอดดีกว่า โอเค
โหระพากับพริกแดงชี้ฟ้าแดงนะคะ
ครับ
โอเค
อ่าตอนนี้ก็ได้ใช้ครบแล้วนะครับวัตถุดิบที่เตรียมไว้
อ่า ค่ะ มันแห้งแล้วใส่น้ำซุปเพิ่มอีกหน่อยเลยก็ได้ค่ะ
ตามด้วย น้ำซุป อ่ามีน้ำปุ๊บเราต้องเดินหนีกันแล้วล่ะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าแม่ครัวของเราเนี่ยพี่อมพรไม่กลัวน้ำมันนะฮะ
ไม่กลัวค่ะเป็น
ชินแล้ว
เป็นเชฟไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ
โอ้ยอยู่ดิยืนตรงนี้เนี่ย
อ่า อ่า
ยืนตรงนี้
โอเค โอเคค่ะทีนี้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยังคุยกันไม่จบเลย
เออรวดเร็วทันใจค่ะ
โอ้โห แต่รู้สึกว่าลูกค้าที่มาทานถึงร้านอีสานไทยคิทเช่นเนี่ยเราจะจัดให้เขาเยอะและเต็มจานกว่านี้
ค่ะเต็มจานวันนี้ค่ะ
นะฮะ เต็มเต็มเต็มจานกว่านี้เมื่อกี้ผมเดินผ่านมาเห็นแวบๆนะแบบพูนเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โหถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ
ค่ะ
มะเขือยาวผัดหมูสับนะครับคุณผู้ชมใครที่ตื่นมาตีสี่สี่สิบนะครับต้องลองดูลองทำเองดูนะครับว่าง่ายแค่ไหนทำแป๊บเดียวอย่างที่เรายืนคุยกันแทบยังไม่จบเลยเสร็จแล้วครับผมก็ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะครับก็ขออนุญาตให้พี่เอกชนนะฮะได้แนะนำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวเสียมเรียบอีกสักครั้งหนึ่งเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับ ครับชาวเสียมเรียบทุกท่านนะครับ ทางสหกรณ์โคนมหนองโพของเรานะครับมีเมนูมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนมรสจืดนมช็อกโกแลตนมหลายๆประเภทนะครับก็ฝากไว้ให้กับชาวเสียมเรียบได้ลองชิมลองทานกันนะครับ
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งพี่เอกชนศรีสวัสดิ์นะครับรองประธานสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณเชฟอัมพรแห่งโรงแรมเมโลดี้บูติกโฮเทลด้วยนะครับผม
ครับ
ค่ะ
โอเคน่าจะได้เวลาที่เราจะชิมกันแล้วล่ะท้องร้องแล้วเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมเราก็ต้อง ลากันไปก่อนเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ยกโขยง ยกขยี้ตีสี่สี่สิบต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับ
สวัสดีครับ
บอกุลเจริ
โอกุลเจริญ
ขอบคุณเจริญ
ญ
ไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ